ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ ถ้ำคือโพรงลึกที่เข้าไปในภูเขาเกิดจากธรรมชาตินะคะ โดยทั่วไปเกิดในหินปูนที่มีน้ำใต้ดินไหลผ่านกัดเซาะ จนเกิดเป็นโพรงภายในถ้ำนั้นก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่นหินงอก หินย้อย หินปูน ม่านถ้ำ เสาหิน แล้วก็ในบ้านเรานั้นถ้ำส่วนใหญ่มักจะมีตำนานความเชื่อของแต่ละสถานที่ค่ะ ชบาจึงรวบรวมถ้ำสวยเมืองไทยที่มีความสวยงามน่าค้นหามาชวนให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวกัน ที่แรกนะคะ ถ้ำพญานคร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้ำพญานครนั้นเป็นถ้ำขนาดใหญ่ มีเพดานถ้ำทะลุเป็นปล่องใหญ่ ภายในมีพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์เป็นพระที่นั่งทรงจตุรมุขอันวิจิตรงดงามที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับเวลาเสด็จมาทอดพระเนตรอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด สร้างในกรุงเทพแล้วก็นำไปประกอบค่ะ ปัจจุบันพระที่นั่งนี้เป็นโบราณสถานที่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ แต่สามารถถ่ายรูปได้เพดานถ้ำเป็นปล่องเมื่อมีแสงแดดสาดส่องเข้ามาที่พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์จะสวยงามเปล่งประกายสุดๆ ช่วงเวลาชมลำแสงที่สวยที่สุดนั้นก็คือช่วงเวลา 10:30 นไปจนถึง 11:30 นค่ะนอกจากนี้บริเวณกำแพงของถ้ำด้านขวาของพระที่นั่งมีพระปรมาภิไธยย่อในรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 ทรงจารึกไว้บนผนังถ้ำเป็นตัวอักษรตัวใหญ่สีขาวเห็นได้อย่างชัดเจนภายในถ้ำยังมีหินรูปเจดีย์มีรูปร่างคล้ายเจดีย์ตรงฐานมีพระพุทธรูปมีผ้าสามสีพันล้อมหินอีกทั้งยังมีอัฐิของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานให้นักท่องเที่ยวสักการะบูชาเสริมสิริมงคลได้อีกด้วย 2 ค่ะ ถ้ำเสาหินลำคลองงู จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงู อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับถ้ำเสาหินคลองงูนั้น เป็นถ้ำหินปูนที่มีลำห้วยลำคลองงู ตัดผ่านบริเวณกลางถ้ำ ซึ่งเป็นธารที่มีน้ำไหลตลอดปี เป็นโถงขนาดใหญ่ มีเสาหินยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่กลางถ้ำ เสาหินที่ว่านี้เป็นเสาหินธรรมชาติที่สูงที่สุดในโลกนะคะ เกิดจากหินงอกหินย้อยมาบรรจบกัน การเข้าไปชมเสาหินนั้นมีความยากลำบากเหมือนกัน ทั้งขึ้นเรือเดินเท้า เดินฝ่ากระแสน้ำลัดเลาะและต้องว่ายน้ำเข้าไปอีก เหมาะสำหรับคนชอบการผจญภัย adventure ค่ะ แนะนำให้ไปเที่ยวเลย บอกได้เลยว่าเมื่อไปถึงแล้วความเหนื่อยที่มีนั้นหายวับไปเลยล่ะค่ะ ถ้ำเสาหินลำคลองงู เปิดให้ชมช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเมษายน แต่บางครั้งก็ต้องดูน้ำด้วยนะคะ เพราะถ้าหากน้ำเยอะจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว การเข้าชมต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเป็นผู้นำทางเท่านั้นค่ะ ต้องโทรจองแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อเข้าชม และผู้เข้าชมจะต้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วย ไม่มีโรคประจำตัว มีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี และสามารถว่ายน้ำได้ค่ะ แห่งที่ 3 นะคะ เป็นถ้ำภูผาเพชร จังหวัดสตูลค่ะ ตั้งอยู่ในบริเวณสำนักสงฆ์ภูผาเพชร อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ถ้ำภูผาเพชรนี้เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกนะคะ ภายในมีหินงอกหินย้อยสวยงามตระการตา ประกายระยิบระยับราวกับเพชรค่ะ แบ่งเป็นห้องต่างๆ มากถึง 20 ห้อง มีสะพานไม้เป็นทางเดินตลอดถ้ำ สำหรับห้องที่น่าสนใจภายในถ้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้องภูผาเพชรค่ะ ไฮไลท์สำคัญของถ้ำนั้นก็คือ หินงอกหินย้อยที่ประกายแวววาวดุจเพชรเมื่อกระทบกับแสงไฟภายในถ้ำหรือจะเป็นห้องแสงมรกตเพดานถ้ำนั้นจะเป็นปล่องค่ะ เมื่อแสงจากธรรมชาติส่องลงมากระทบหินงอกหินย้อยสีเขียว กลายเป็นลายสีมรกตสวยงาม โดยแสงนั้นจะลอดผ่านเป็นลำแสง มีช่วงเวลาชมลำแสงนั่นก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงมิถุนายน เวลาบ่าย 3ค่ะ จนถึงบ่าย 3:20 นาทีซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย หรือจะเป็นห้องม่านเพชรค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายผ้าม่านสีขาวซ้อนกัน หรือห้องพญานาคที่มีหินงอกต่อกันคล้ายพญานาคเลื้อยเลย แห่งที่ 4 นะคะ เป็นถ้ำมรกตจังหวัดตรัง ตั้งอยู่บนเกาะมุกค่ะ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ถ้ำมรกตนั้นเป็นถ้ำกลางทะเล ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะมุก ปากถ้ำเป็นโพรงเล็กๆ การเข้าออกถ้ำนั้นใช้วิธีการลอยคอในน้ำค่ะ แถวเรียงหนึ่งตามคนนำทาง โดยเกาะเชือกกันเข้าไป ระยะทางประมาณ 80 เมตร เมื่อออกมาจากถ้ำอีกด้านหนึ่งจะเจอหาดทรายสีขาวสะอาดสวยงามอยู่ที่ทางออก ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ซ่อนอยู่หลังภูเขา ไฮไลท์ของถ้ำก็คือ แสงแดดสะท้อนพื้นน้ำทะเลค่ะ และสะท้อนกลับไปยังผนังถ้ำจนกลายเป็นสีเขียวมรกตตามชื่อเลยนะคะ สวยงามแปลกตาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆ เป็น Unseen Thailand ค่ะ การเข้าชมถ้ำสามารถชมได้เฉพาะตอนน้ำลงเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม เวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 2 ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะซื้อแพ็กเกจทัวร์เข้ามาชมถ้ำค่ะ ถ้ำแห่งที่ 5 นะคะ นั่นก็คือถ้ำน้ำลอด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในความดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีลำน้ำไหลผ่านกลางถ้ำลอดทะลุไปยังภูเขาอีกด้าน ทำให้เกิดหินงอกหินย้อยสวยงาม ไฮไลท์ก็คือการล่องแพเข้าชมถ้ำ ภายในถ้ำน้ำลอดนี้แบ่งออกเป็น 3 ถ้ำใหญ่ๆ นั่นก็คือถ้ำเสาหิน ถ้ำตุ๊กตา และก็ถ้ำผีแมนค่ะ การเข้าชมถ้ำนั้นเริ่มแรกต้องเดินเท้าเข้าไปจนถึงปากถ้ำแล้วต่อด้วยแพเข้าไประยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร เริ่มแรกจะเจอถ้ำเสาหินที่มีเสาหินตั้งตระหง่านอยู่ ภายในมีม่านหินย้อย สะท้อนแสงจากตะเกียงสวยงามระยิบระยับค่ะ ต่อมาจะเป็นถ้ำตุ๊กตา ภายในนั้นมีหินงอกหินย้อยที่มีลักษณะคล้ายตุ๊กตาเรียงรายอยู่ มีภาพเขียนของมนุษย์โบราณ และสุดท้ายก็คือถ้ำผีแมน เป็นถ้ำที่มีวัตถุโบราณมากมาย มีโลงศพไม้สักโบราณที่ใช้ฝังมนุษย์โบราณให้ชมอีกด้วยนะคะ การล่องแพนั้นแบ่งเป็นช่วง จะมีจุดพักเรือ เพราะต้องเดินสำรวจ เดินชมถ้ำ แล้วจึงต่อแพไปยังอีกถ้ำค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึงทางออก ให้ฟีลลิ่งธรรมชาติสุดๆ ฝูงปลานี่แหวกว่ายตามแพเลยค่ะ ภายในถ้ำจะไม่มีการติดไฟ ใช้แต่ตะเกียงถือเข้าไปเท่านั้น เป็นการรักษาสภาพแวดล้อมภายในให้มีความสมบูรณ์มากที่สุด ค่าเข้าชม ค่าแพ และก็คนนำทางบวกตะเกียงนั้นประมาณ 500 บาทนะคะ นั่งได้ไม่เกิน 4 คนค่ะ แห่งที่ 6 นะคะ นั่นก็คือถ้ำเขาบิน จังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่บนเทือกเขาบิน อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ภายในกว้างถึง 5 ไร่ ปากถ้ำนั้นอยู่สูงจากพื้นดิน 5 เมตร ภายในมีหินงอกหินย้อยสวยงามตระการตา มีการประดับไฟ แสงสี เพื่อเน้นความสวยงามภายในถ้ำ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น แบ่งออกเป็น 8 คูหาที่มีชื่อไพเราะรวมไปถึงคติในการเยือนในแต่ละถ้ำในแต่ละคูหาด้วย เช่น โถงอาคันตุกะนั้นก็เปรียบเสมือนห้องรับแขก ภายในมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นใหม่ เชื่อกันว่าหากได้เข้ามาจะเป็นผู้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ เรื่องโศกเศร้าจะหายไปค่ะหรือจะเป็นคูหาศิวสถานค่ะ บริเวณประตูทางเข้านั้นจะมีม่านหินย้อยสวยงาม เชื่อว่าหากได้สัมผัสแล้วจะสุขสมหวัง ทำการใดก็จะสำเร็จ หายเจ็บหายไข้ หรือจะเป็นคูหาเทวสภาสโมสร เชื่อกันว่าห้องนี้เป็นสถานที่ชุมนุมของเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ หากเข้ามาในห้องนี้แล้ว ภายภาคหน้าจะมีแต่ความเจริญ ไม่มีทุกข์สมองสดใสปัญญาแหลมคม หรือจะเป็นคูหาอื่นๆ เช่นฐานอโนดาต สกุลชาติ กินนอนทัศนา พฤกษาหิมพานต์ อุทยานทวยเทพค่ะ แห่งที่ 7 ถ้ำเขาหลวง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตั้งอยู่ในวัดถ้ำเขาหลวง บนเนินเขาขนาดเล็ก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เป็นถ้ำที่มีความสวยงาม มีหินงอกหินย้อย ทั่วผนังถ้ำ ภายในยังมีปล่องถ้ำที่แสงอาทิตย์สามารถสาดส่องเข้ามากระทบแนวหิน ทำให้เกิดสีสันภายในถ้ำ อีกทั้งโพรงหินที่แตกเป็นช่อง ทำให้บรรยากาศภายในถ้ำนั้นเย็นสบายไม่อับชื้น แสงสว่างในตอนกลางวันสามารถมองเห็นความสวยงามภายในถ้ำได้ทุกซอกทุกมุม วัดถ้ำเขาหลวงเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์มีพระราชประสงค์จะสร้างวัดบนยอดเขาเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเสด็จประพาสมายังถ้ำแห่งนี้ ทรงสร้างอารามขึ้นภายในถ้ำเขาหลวง บูรณะพระพุทธรูปโบราณ แล้วก็สร้างพระพุทธรูปเพิ่มเติม ปัจจุบันการบูรณะและพัฒนาให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แห่งที่ 8 นะคะ เป็นถ้ำเลเขากอบ จังหวัดตรัง ตั้งอยู่ที่ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นถ้ำหินปูนที่มีธารน้ำไหลลอดใต้ภูเขา โดยแยกออกเป็นหลายสาย แล้วไหลออกมาบรรจบกับคลองธรรมชาติภายนอกถ้ำ ส่วนภายในถ้ำนั้นมีโถงมากมาย อาทิเช่น ถ้ำคนทัน ถ้ำรากไทร ถ้ำเจ้าสาว หรือจะเป็นถ้ำลอดมังกร ไฮไลท์ของถ้ำเลเขากอบนั้นเรียกว่าการลอดท้องมังกรค่ะ เนื่องจากโถงภายในถ้ำนั้นต่ำมาก การที่จะลอดถ้ำนี้ไปได้ต้องอาศัยการนอนราบลงไปบนเรือ ตลอดทาง 350 เมตร เปรียบเสมือนการลอดท้องมังกรนั่นเอง 9. ถ้ำดินเพียง จังหวัดหนองคายค่ะ ตั้งอยู่ภายในวัดถ้ำศรีมงคล ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เป็นถ้ำใต้ดินที่มีเส้นทางคดเคี้ยว มีโพรงคล้ายรูอยู่มากมาย แบ่งแยกทั่วบริเวณถ้ำ แต่ละรูนั้นสามารถเชื่อมทะลุกันได้หมด เหมือนกับเส้นทางการเลื้อยของงูใหญ่หรือพญานาค แถมโพรงนั้นยังมีน้ำไหลเอื่อยไปตามทางทำให้เชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำบาดาลค่ะ เป็นที่อยู่แล้วก็เป็นที่สัญจรของพญานาค อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าในอดีตที่เล่าต่อกันมาอีกด้วย ปัจจุบันนั้นถ้ำเพียงดินเปิดให้เข้าชมทุกวัน เป็นระยะทางสั้นๆ ใช้เวลาประมาณ 45 นาที แต่เส้นทางการเข้าชมนั้นค่อนข้างลำบาก ต้องมุด ต้องลอด หมอบ คลาน ต้องใช้ไกด์ที่เชี่ยวชาญนำทางเข้าไปเท่านั้นนะคะ และก็ต้องทำตามข้อปฏิบัติต่างๆ ก่อนเข้าถ้ำ ภายในถ้ำนั้นมีความสวยงามมาก เป็นจุดที่เรียกว่าศาลาพันห้อง ซึ่งแบ่งออกเป็น 8 ห้อง แต่ละห้องนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มากมาย สามารถอธิษฐานขอพรได้ค่ะ และถ้ำแห่งที่ 10 นะคะ นั่นก็คือถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาของดอยหลวงเชียงดาว ในวัดถ้ำเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ลึกที่สุดของเมืองไทย ว่ากันว่าภายในถ้ำนั้นมีทางเดินต่อไปยังอีกหลายๆถ้ำ สามารถทะลุออกไปยังประเทศพม่าได้ แต่ยังไม่มีการสำรวจเส้นทางที่ชัดเจน ภายในถ้ำนั้นมีหินงอกหินย้อยสวยงาม อากาศเย็นสบาย เสน่ห์ของถ้ำนี้ก็คือมีน้ำไหลออกมาจากถ้ำมาที่บริเวณหน้าถ้ำกลายเป็นสระน้ำ มีฝูงปลาแหวกว่าย ทำให้มีบรรยากาศที่สดชื่น การเข้าชมถ้ำนั้นใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง มีทางเข้าทางออกเพียงทางเดียว มี 3 เส้นทางให้เลือกชม ก็คือถ้ำพระนอน ถ้ำแก้ว แล้วก็ถ้ำมืด ระยะทางจะแตกต่างกันออกไป ถ้ำแก้วและถ้ำมืดจะไม่มีไฟฟ้า หากต้องการเข้าชมต้องใช้บริการไกด์และก็ตะเกียงค่ะ ธรรมชาตินั้นช่างสร้างสรรค์ความสวยงามมาให้เราได้เชยชม ถ้ำในประเทศไทยก็สวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะคะ ถ้าหากมีโอกาสได้ไปเที่ยวถ้ำในที่ต่างๆ แล้วก็ยังไงก็ช่วยกันปฏิบัติตามกฎต่างๆ บริเวณไหนห้ามจับห้ามลูบก็ไม่ควรทำนะคะ เพราะอาจจะทำให้สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเสียหายได้ ควรช่วยกันอนุรักษ์รักษาความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยได้ชม ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับธรรมชาติอันทรงคุณค่างดงามนี้ไปนานๆนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ